ดูจากการที่พี่จะไปตามน้อง
ของเราดูเล็กไปเลยอ่ะ
หมอน้องน้ำพริกของ
คุณนี่เป็นรถได้เป็นรถมาเลยอ่ะ
ของเราดูน้อยไปเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ไหนของพี่อ่ะ
เนี่ยวิ่งออกมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งหัวโตๆมาแล้ว
เขาต้องเซ็ตผมใหม่อีกแล้ว
นี่ไง
โอ้โหไอเดีย เหมือนเมื่อกี้เลยเดีย
มาทางนู้น
ไหนของฝากไหนของฝาก
โอ้ของ
ไหนน้ำพริก
เต็มเลยครับ
อ้าวอันนี้อันนี้พี่ฝากให้
โอเคจ้า
อันนี้ของฝากจากกรุงเทพ
ขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่
ครับ
ของพี่
เขาอยู่แถวนี้
บ้านอยู่แถวนี้
พวกพี่ไม่ทำอะไรเลยวันนี้วิ่งไปสุวรรณสุวรรณภูมิดอนเมือง
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
จากเซเว่นค่ะ
เอามาจากเซเว่นเซ
เอามาจากสเวนเซ่น
ขอบคุณมากครับรอนานกว่าครับ
ไม่ค่ะ
รอนานมากค่ะแต่
สวัสดีครับ
เซ็นให้นักเรียนพี่หน่อย
ฮะอะไรนะ
มีนักเรียนฝาก
เรียนให้นักเรียน
นักเรียนพี่ฝากมาให้เซ็น
นักเรียนไหน
นักเรียนเขาเป็นแฟน
นักเรียนไม่
ไม่นักเรียนพี่พี่เป็นครูเขาฝากบอกว่า
เกตเกต
ภูเก็ต
แล้วทำไมฉันไม่ถ่ายรูปอีกแล้ว
เออตลอดอ่ะเจ๊
มันมีโน้ตน้องๆที่ฝากให้พี่ทำหลายอย่างมากในนั้นหาเองแล้วกัน
ฝากกอด
นักเรียนพี่ฝากให้เซ็น
ไม่กล้า
เซ็น
อ๋อฮะน้องฟาร์มเดี๋ยวจะบอกน้องเฟรมว่าเป็นน้องฟาร์ม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าเขียนว่าทูฟาร์มฟาร์มนี่นักเรียนพี่อันนี้อันนี้ปลา
ปลาครับปลา
ครับ จริงเหรอปลา ยา
ครับผม
สุดยอดอันนี้
อันนี้ครับ
พี่
เยอะแคนบอกเยอะอะ
นี่อะไรครับ
พี่
นี่มันต้องรุ่นนี้
นี่
น้องไปเซ็ตผมใหม่ใช่ไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อผมเส้นใหม่ครับ สี่เพลงครับวันนี้ร้องสี่เพลง
ที่หมดแต่ตามได้แล้วนะของ
ให้เด็กนักเรียนเรา
พรุ่งนี้พี่ต้อง
ไม่เหนื่อยครับสบายมาก
ของเด็กนักเรียนเราคง